ลงไปที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาของเรากันบ้างนะคะ มีการฝึกอบรมค่ะทำขนมไทยให้กับกลุ่มแม่บ้านชุมชนบ้านจาเราะกางานั่นเองค่ะ โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 24 ยะลานะคะ ก็ได้ฝึกอบรมการทำขนมไทย ให้กับกลุ่มแม่บ้านนะคะ ชุมชนบ้านจาเราะกางาอำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ที่ทำการชุมชนบ้านจาเราะกางา ตำบลเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ นางวรลักษณ์ จันสุวรรณรัตน์นะคะ วิทยากรจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 24 ยะลา นำสมาชิกกลุ่มแม่บ้านบ้านจาเราะกางาค่ะ ฝึกอบรมโครงการพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่ การฝึกอบรมหลักสูตรการทำขนมไทย 30 ชั่วโมง สร้างการเรียนรู้และฝึกทักษะด้านอาชีพให้แก่กลุ่มแม่บ้านที่สนใจ เป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพเสริมและเพิ่มรายได้ค่ะ ทางด้านวิทยากรจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 24 ยะลานะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าสถาบันนะคะก็มีการฝึกอบรมนะคะ ฝึกมี 3 แบบ คือ ฝึกเตรียมประชาชนที่ยังไม่มีความรู้ และการฝึกอาชีพสำหรับคนที่มีความรู้อยู่แล้ว ฝึกเพื่อให้มีความชำนาญเพิ่มขึ้น และการฝึกเพื่อยกระดับอาชีพสำหรับคนที่มีความชำนาญอยู่แล้ว ซึ่งในวันนี้ค่ะก็ได้มีการฝึกทำขนมไทย จากชาวบ้านที่มีความรู้อยู่แล้ว ให้ฝึกทำขนมไทย 10 อย่าง คือขนมเปียกปูน กะทิสด ตะโก้ลืมกลืน ขนมถั่วแปบ สังขยาเผือก ทองหยิบ ทองหยิบกรอบ ขนมชั้นแฟนซี ขนมปุยฝ้าย ขนมทองหยอด และขนมปากหม้อไส้ไก่ค่ะ ทางสถาบันนะคะก็ได้มาเพิ่มเติมความรู้และเทคนิคการทำให้ออกมาสวยงาม และกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้นะคะ ก็เป็นทางผ่านในการท่องเที่ยว เพื่อจะได้ต่อยอดให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ ด้านนางไลลีสาหะนะคะ ซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มแม่บ้านจาเราะกางาก็ได้กล่าวว่า จะนำไปต่อยอดทำขนมจำหน่ายในเดือนรอมฎอนในปีหน้าค่ะ แต่ละคนนะคะก็อาจจะไปต่อยอดเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัว โดยวันนี้ได้ฝึกทำขนมปากหม้อ เพราะว่ามีความชอบส่วนตัว เพราะขนมปากหม้อนะคะ ลูกค้าที่เป็นสตรีมุสลิมทำแบบฮาลาลในพื้นที่หาทานยาก และมีความต้องการหาซื้อมากกว่าขนมอื่น ซึ่งการทำขนมในครั้งนี้นะคะ ล้วนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเราด้วยค่ะ น่าจะตอบโจทย์นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ขนมไทยที่ฝึกมาแต่ละอย่าง เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวชาวไทย และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ และอาจจะเป็นที่นิยมต่อไปในอนาคตค่ะ